นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆัง สรณัง คัจฉามิ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทุนอนุตตโรปุริสธรรมสารติยตันสาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติอติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตัมโพวินโยอิยติโสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ กราบเรียนพี่วันชิตา วัญชานนท์ และกัลยาณมิตรธรรมทุกๆ ท่านนะครับผม กระผมนายประภัสสร นะแก้ว วันนี้ขอนำเสนอบทสวดมนต์ทำนองสรภัญญะ บูชาคุณพระพุทธ บูชาคุณพระธรรม บูชาคุณพระสงฆ์นะครับผม องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกิเลสมาร บ่มีมนต์มีหมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่ปั่นผัว สุวคนธกำจร องค์ใดประกอบด้วยพระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอบทะกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และจี้สุขเกษมศานต์ ชี้ทางพระนฤพาน หันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจปิฏฐจักร สุจรัตวิมลใส เห็นเอติไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาระบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอ ประนดน้อม ศิรากล่าวบังคมคุณ สามพุทธการุณยภาพนั้น นิรันดร ธรรมาคือคุณากร จวนจอบสาคร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทำได้นับโดยมรรคผลเป็นแปดพึ่งยนต์ และก้าวขับทางนฤพาน โสมยาโลกุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิพิเศษสุขใส อีกธรรมทนธรรมคันไร นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางนำเดินดุจจะกรอง ให้ล่วงลูพอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุทธมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา ทรงได้สาวกศาสดา รับปฏิบัติมาแด่องค์สมเด็จพระกวัน เอ็นแจ้งจตุสัจเสร็จบัน รู้ทางที่อันระงับระดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราศจากมัวมอง เฮินอ่างกลางกาสึกปองบ่มีรำพองด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนางบุญอันไพศาลแด่โรไก และเกิดพิบูลพูนผ ญ สมญาโอรสทศบล มีคุณอนนท์ อเนกจะนับเหลือตรา ข้าขอนบหมู่พระสรา พกตรงคุณานุกูลประดุจจุรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อันอุดมดิเรกดิรัสไสย จงช่วยกำจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ จงช่วยกำจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ กระผมขอผลบุญ ที่นำเสนอบทสวดทำนองสรภัญญะ บูชาคุณพระพุทธ บูชาคุณพระธรรม บูชาคุณพระสงฆ์ และบุญบารมีที่ได้กระทำมาทุกภพทุกชาติ รวมถึงชาติปัจจุบันนี้ ถวายแด่พระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า